สวัสดีครับ วันนี้ตอนเย็นน้องผ้าไหม มาหาเลือกซื้อนมด้วยตนเอง หนูเอายี่ห้อไหนคะลูก อ๋อไหนครับ ของหนูอยู่ไหนยี่ห้อไหนเดินมาดูสิ นี่ของหนูอยู่นี่ค่ะ หนูมีตังมาไหมคะ มีกี่บาทล่ะ มีกี่บาทล่ะ ไหนตังหนูอยู่ไหนเอานี่ของหนูอยู่นี่ลูกนมอยู่นี่ นมจิตรลดาสีเหลืองลูกสีเหลืองสีเหลือง หยิบมาแล้วลูกหยิบมาสีเหลืองครับไม่ใช่สีเหลืองลูก yellow yellow นี่ครับ yellow เอามาใส่กับตะกร้านะครับ ลูกอ่ะ เอาหยิบใส่ตะกร้าเลยลูกเอาลงมาทีละแพ็คนะคะ เออเอาตังค์ไว้พ่อก่อนมา อ่ะหยิบตัวนี้ลงมาในตะกร้านะ เออหยิบมานะคะ โอเค เอาใส่ตะกร้าเลยลูกเอาใส่ในตะกร้านะตะกร้าสีแดง เอาเรียงเลยเอามาอีก2แพ็คลูกเอามาอีกเอามาอีกครับ ยังเอามาอีกก่อนครับเอามาอีกโอเคหนูยังกินไม่พอลูกต้องเอาอีก โอเคอ่ะหยิบลงอีกแพ็คหนึ่ง เอาอีกครับลูกเอาอีกแพ็คหนึ่งครับ โอเค